กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้อยู่กับพวกผมช่องเด็กบ้านๆอยู่ง่ายง่ายกินง่ายๆครับพี่น้อง มื้อนี้เหมือนเดิมครับผมทำอาหารเหมือนเดิมพี่น้องอยู่กับมุมเก่าๆที่เก่าๆมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดเมนูคั่วไก่บ่
แม่นค่ะ
ครับผมมื้อนี้เฮ็ดเมนูคั่วไก่มื้อนี้ก่อนสิไปเบิ่งวิธีทำพวกคั่วไก่อิหยังเนาะครับเนาะก็ มื้อนี้ขอให้ผ่อนคลายพี่น้องไปเบิ่งวิดีโอเพลงคู่น่ารักน่ารักก่อนพี่น้องเนาะหลังจากจบวิดีโอแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยเฮ็ดอาหารต่อครับพี่น้อง เพิ่นเพิ่น เฟซเพิ่นหมู่เต็มละบ่ รับแอดเราแหน่ได้บ่ โปรไฟล์คืองามแท้น้อ เราอยากแชตนำหลายหลาย
หนีแน่ ไผงามก็ไปกดไลค์ แบบนี้เชื่อใจบ่ได้ ไปแชตกับสาวอื่นไป ซังหลายผู้ชายขี้ดื้อ
เราบ่แม่นคนหลายใจดอก แค่มักเว้ามักหยอกซื่อซื่อ ถ้าได้รักกับเพิ่นทุกมื้อสาบานสิบ่นอกใจ
เฮ้ย จั่งแม่นเพิ่นปากเป็นน้อ เที่ยวเอาคำหวานมาล่อ จักสิเชื่อได้บ่น้อ เฮาย้านเพิ่นบ่จริงใจ
จั่งแม่นเพิ่นเว้าบาปหลาย เราบ่ได้มาตั๋วไผ เรามีแต่ความจริงใจ บ่เชื่อก็ลองรักเบิ่ง
มีไผสิไปเชื่อใจ
เพิ่นเพิ่น มีไผไปส่งล่ะบ่ กลับบ้านบ่ย้านบ่น้อ เราขอไปส่งได้บ่ มืดมืดมันอันตราย
หนีแน่ เฮากลับผู้เดียวเองได้ บ้านเฮานั่นอยู่บ่ไกล ไปส่งสาวอื่นพู้นไป ซังหลายผู้ชายขี้ดื้อ
เราบ่แม่นคนหลายใจดอก แค่มักเว้ามักหยอกซื่อซื่อ ถ้าได้รักกับเพิ่นทุกมื้อสาบานสิบ่นอกใจ
เฮ้ย จังแม่นเพิ่นปากเป็นเนาะ เที่ยวเอาคำหวานมาล่อ จักสิเชื่อได้บ่น้อ เฮาย้านเพิ่นบ่จริงใจ
จั่งแม่นเพิ่นเว้าบาปหลาย เราบ่ได้มาตั๋วไผ เรามีแต่ความจริงใจ บ่เชื่อก็ลองฮักเบิ่ง
เฮ้ยไผสิไปเชื่อใจ เฮ้ย จังแม่นเพิ่นปากเป็นเนาะ เที่ยวเอาคำหวานมาล่อ จักสิเชื่อได้บ่น้อ เฮาย้านเพิ่นบ่จริงใจ
จั่งแม่นเพิ่นเว้าบาปหลาย เราบ่ได้มาตั๋วไผ เรามีแต่ความจริงใจ บ่เชื่อก็ลองฮักเบิ่ง
เฮ้ยไผสิไปเชื่อใจ
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังจากชมวิดีโอเพลงคู่เต้นน่ารักน่ารัก พอได้บ่พี่น้อง ผู้ใดชอบก็กดไลก์กดคอมเมนต์ตารางใต้คลิปให้ผมเบิ่งแหน่เด้อ ถ้าผู้ใดถูกใจเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกวิดีโอหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องเด้อ ไปมื้อนี้เราไปเบิ่งกันว่าไอ้หมูมันสิคั่วไก่จั่งใด
ค่ะ มื้อนี้หมูสิคั่วไก่ใส่ผักอีตู่ไทยเนาะค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีไก่กับผักอีตู่ไทยแค่นั้น แล้วก็เครื่องแกง เครื่องแกงเนาะค่ะ
อ๋อ มีบ่มี
ซึ่งหมูได้ตำไว้แล้วค่ะ ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือ กระชาย แล้วก็ข่าแก่ตำใส่กันนะคะ ให้ละเอียด
โอ้ วัตถุดิบหลายอย่างเนาะ
แม่น สมุนไพรหลายพร้อม เรามาลงมือคั่วกันเลยค่ะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมแม่นบ่
<laughs>
ตลกไอ้พี่โรเบิร์ตเคยเว้าไว้
พี่น้องมีสัญญาณว่าทำท่าว่าแก๊สจะเบิด
ฮ้วย สิสุกบ่น้อไก่ข้อยน้อ
<laughs>
ระหว่างที่รอ ก็คือ โอ้ เอา
เราตั้งกระทะใส่น้ำมันเนาะค่ะ ให้มันร้อนๆไปก่อน มันทันร้อน
ฮ้อนไป เอามือจุ่มมึง
อย่าว่าเบิดเด้อ
ใส่เบิดบ่ โอ้ย โอ้ย พี่น้องมึงโลด ไฟพอริมหรี่ พรุ่งนี้คงต้องเติม โอ้ย พรุ่งนี้เงินออก ติ๊วติ้ว
รอดตายบ่
แม่น หวุดหวิดเลยล่ะ เหลืออยู่ยี่สิบบาทพอดีพอดี
จับขาสั่นเหรียญสิบแลกกันอยู่
<laughs> หลังจากที่เดือดแล้วก็เอาเครื่องลงไปผัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเฮ็ดให้มันหอมแม่นบ่
แม่นค่ะ
เฮ็ดให้มันหอมน่ากินเนาะพี่น้องเนาะ
หอมเหรอ
บ่า
<laughs> หอมเหรอ
ทันได้เดือดทันได้คนหยังอยู่หอมแล้วพะนะ
หอมแล้ว หมูบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อ
เป็นหยัง
ไก่มันมันอยู่แล้ว
ไก่มันมัน แต่ว่าเขานี่มันกว่าเดะ
อืม
เขาเนี่ย เขาเนี่ย
<coughs> หมายจะว่าเด้อ
เป็นหยัง แก๊สเบิดบ่
บ่บ่มันเบา
บ่ ตกใจว่ามันแก๊สเบิด พี่น้องเนาะ เราก็คั่วคั่วจักหน่อย พอให้เครื่องมันหอม เฮ็ดคล้ายคล้ายกันแม่นบ่นี่
แม่น
แต่เราเอิ้นคั่วเอาแม่นบ่
<coughs> บ่ คือ
ระหว่างกลั่นกับคั่วไหนมันแซ่บ
แล้วแต่ผู้มักเด้
แล้วแต่ผู้เฮ็ดเปล่า
กันบ่เคยเฮ็ดนะแต่ได้ยินคร่าว
ว่าเค็ม
ๆบ่
บ่เหลือ
ได้ยินคร่าวๆว่าเขาเจ้าตำเครื่องตำหยังปรุงเรียบร้อยใส่น้ำปิดฝาหม้อจั่งเปิดเทื่อเดียวมันแห้ง
เอาน่ะมันกลั่นแบบอบหม้อแหม มันมีกลั่นหลายแบบ
จักบ่เคยเฮ็ดกันเดี๋ยวมื้อนี้สิลองเบิ่งเอาตรงๆเลยบ่เคยเฮ็ดกัน
กลั่นมันใช้เวลา ต้องมานั่งรินน้ำอีก ห้ามฟิวนู่นนี่นั่น โอ๊ย
เอาแหละคือบ่เคยเฮ็ดอีหลี
แต่แกล้มเหล้าก็แม่นอยู่แหล้ว พอเฮ็ดอยู่ กินกับข้าวบ่น่าเวิร์กดอก โอ้ จักบาทอะไก่มันหลายหลายแท้
ไก่หกสิบบาท
มีฮอดกึ๋นไก่แม่นบ่น่ะ แม่นบ่
แม่น เครื่องในสองพวงสิบเจ็ดบาท ขาโอ้ย <coughs> สองขา <coughs> กินเครื่องแกง
แม่ครัวบ่มีแมส โอ้ โควิดปะเนี่ย โควิดเปล่า
นี่ดอก
อิหยังเกาะ เครื่องในไก่สองพวง สิบเจ็ดบาท
แม่น
ขาโต๊ยไก่สองขา
แม่น
จักบาท
สามสิบกว่าบาท
สามสิบบาท เบ็ดเสร็จประมาณสี่สิบกว่าบาทเนาะ แม่นบ่ เอาถูกบ่นี่
ประมาณนั้นแหละ
ซื้อเครื่องนู้นเครื่องนี้ โอ้ หมดหลายบาทอยู่เดะ
บ่ได้ซื้อหยัง
เอ้า ใบกะเพรานี่
ใบกะเพรานี่จำได้บ่ตั้งแต่คลิปไข่เยี่ยวม้านะมันยังไม่หมด
โอ้
ยังใช้ได้อีก หมูเสียดายก็เลย หาเมนูสิใส่ใบกะเพรา
แต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดพูดถึงแล้วมันก็ได้หลายเนาะ
แม่น
มันเลยพี่น้องมันก็ได้หลายเนาะ ถ้าอยู่หลายคนเนาะพี่น้องแนะนำให้เฮ็ดกินพี่น้องเนาะ ลงทุนแค่ประมาณห้าสิบกว่าบาทก็ได้กินสี่ห้าคนเด้พี่น้องเบิ่งนะ มันน้อยน้อยเด้พี่น้อง ถ้าแม่นตักขายก็ได้สี่ห้าจานเด้พี่น้องเด้อ แต่เบิ่งทรงแล้วแม่ครัวเราแก๊สคือสิเบิดไปเนาะพี่น้อง เบิ่งจากการมันหมุนแล้ว แก๊สคือสิบ่เหลือ เบิ่งทรงไก่คือสิบ่สุก แม่นบ่ แน่นอน แม่ แม่ครัวยิ้มแห้งแห้งมาแล้วคือไก่บ่สุกแล้วล่ะมื้อนี้
<laughs> บ่เป็นหยังเขามีกระทะไฟฟ้า
อ่า มีกระทะไฟฟ้าสำรอง
บ่ได้ปรุงหยังหลายได้ปรุงแต่เกลือใส่ผงชูรส
แค่นี้บ่
แม่นน้ำปลากับผงชูรสบ่ได้ใส่หยังหลาย รอหม้อร้อนค่ะมื้อนี้
สับเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เตาแก๊สเบิด เลยได้มาเปลี่ยนเป็นกระทะไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันก็เฮ็ดสุกแล้วพี่น้อง ในระหว่างที่ตัดต่อรอเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา มันจามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ่โดนมันประจาม อัดคลิปปุ๊บมันจะจามโลด
แทนแทนแทน
เป็นไดพี่น้อง
ง่วงมากวันนี้เปลี่ยนเตาแก๊สแล้วค่ะพี่น้องคะ
อิหยังนี่
แก๊สเบิด
อิหยังนี่
คั่วไก่
โอ้ยมันกรรไกรคือให้
คือกันดู
โอ้ย ต่างใส่ใบกะเพราหน่อยเดียวหนึ่ง
ไม่ได้คั่วใส่กระทะแห้งๆละบังเอิญไฟเบิดแล้ว
ปรุงไปนี่
ปรุงตั้งแต่ตำเครื่องใส่แล้ว
อ๋อ มันบ่ได้ใส่หลายเนาะซุมนี้เนาะ
อืม
เรียบร้อยพี่น้อง
จวดๆแล้วค่ะเอาแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะมันแซ่บ
ในระหว่างที่รอมันแห้งเราก็ขอตัดส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่
แห้งแล้วจ้ะแห้งแล้วจ้ะ
แห้งแล้วติ
แห้งแล้วจ้ะเดี๋ยวแต่ที่ไม่หม้อ
แห้งไว บ่ กระทะไฟฟ้าแห้งไวจ้ะเนาะ
เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
เสร็จสิ้นแล้วเราก็ปิดไฟเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็เป็นการจัดจาน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง คั่วไก่ใส่ผักอีตู่ไทยเมนูง่ายๆเฮ็ดกินง่ายแป๊บเดียวค่ะ ก่อนที่จากกันมื้อนี้นะคะเราขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาไม่ได้หลายด้วยค่ะกันมาคลิปแบบร้องเพลงคู่แบบกระนุงกระนิ้งกับกดไลค์เขาไม่ได้หลายด้วยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ